เมื่อวานนี้มีเห็ด
งามไข่
เพิ่งเข้า
เบิ่งหมู่นี่ เราก็ดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะวันนี้สาวภูไทขึ้นมาพร้อมกับสายฝนพายุเฮาค่ะพี่น้องวันนี้สาวภูไทขึ้นภูสูงสูงอีดีตอนนี้ค่ะ
มาจอบเบิ่งเห็ดผึ้ง
ขึ้นมา เห็ดเพิงนกยูงแล้วก็เห็ดก่อแดงที่สาวภูไทเห็นไว้เมื่อวานนี้ก็มีทันได้หอดมองเลยค่ะตอนนี้ย่างขึ้นมาได้นิดนึงกลับมาพอเห็ด ก่อ
เห็ดก่องามๆกำลังดอกกำลังตูมเลยพี่น้อง
เมื่อวานนี้แกงแซ่บแซ่บ
เห็ดชนิดนี้จะมีรสชาติหวาน
บางผู้ต้องบอกว่าบางผู้
บางผู้น่ะหึ่นพี่น้อง
เหินจ้ะ
มาเมื่อวานนี่บ่เห็น
ไม่ได้เมื่อวานนั้นมันยังดอกน้อยอยู่แสดงว่าอันที่เราปลูกไว้นั่นกะ
อาจจะมีคนเนาะ
แม่นอาจจะประมาณรุ่นนี้ล่ะ
โอ้ โอ้ บ่ได้ดอกซ้ำนี่มาเป็น2 ปีเลยพี่น้องเลย นี่ๆๆๆ เก็บนำแหน่ ญาติสาวผู้ใดก่อน
อะไรวะ
โอ้ยว่าแข็งคักว่ะ มันแข็งกว่าเห็ดอันน้ำหมาก
แข็งกว่าเห็ดนั่นแหละ
แข็งกว่าเห็ดนั่นแหละ ดอกนี้ ลักษณะเพิ่นออกจะออกเป็นหมู่ใหญ่เลยพี่น้อง
เป็นหมู่ใหญ่
โอ้
สองดอก
แกงแซ่บหวานเลย
สูงปานใดก็พามาบ่าวผู้ไทยเพราะว่าเพิ่นมักเฮ็ดอันนี้ มันแซ่บ
โอ้งามกว่าดอกไปลุ้นนำกันอีกพี่น้องครับมาเห็นหมู่ งามกว่านี้
ไม่ได้
ไปครับ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น เป็นแถวอยู่พุ่น
ป๊าด โอ้พี่น้องแดงๆพู้ อันนี้ก็แดงคือกัน
อันนี้ก็แดงคือกัน
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
เมื่อวานนี้มีเห็นจักดอกอีหลี
เก่งขนาดเนาะ ใหญ่ไวแท้เด้พี่น้องเฮ็ดอันนี้นะ
เดี๋ยวก็เฮ็ดแลหั่นล่ะ เนาะ
แม่น ว่าเนี่ย มันอยู่ใต้ดินเด้ เฮ็ดอันนี้บ่คือเห็ดแหล่เห็ดแหล่มันอยู่เทิงดินจังซี้ โอ้โหจุ่มนี่
ค่ะขนาด
สิ
เห็ดก่อน้อย เฮ็ดอะไรได้ เอาเลยนะจ๊ะ งามกระโดด
ตัวนี้ต้องได้ บ่งัดบ่ ให้มันหักเนี่ยขามันหัก เออ จุ่มนั่นก็พอจุ่มนั่น
มาจากดอกอันนี้
หกดอกพูดมา
มาไม่ถึงจังหวะมันนี่หลายปีแล้วเนาะ
นี่ 2 ปีแล้วมาบ่ถึงจังหวะมามีแต่เฒ่า มีปีนี้ล่ะ มาก็ถึงจังหวะ
พอที่ไม้ไปไว้ที่เลย ดอกงามขนาด ดอกนั้นเอาไม่ได้ ติด
ฝนก็เล่นดี
พายุเฮาเลยเนาะ โอ้ย
เบิ่ง
ทั้งๆที่เมื่อวานนี้ไม่เห็นดอกน้อยเลยเนาะ
ใหญ่ไว มื้อนี่เหลืองบ่เด่นช่องมัน
หมดเท่านั้น
โอ้เฮ็ด
สองดอกเลย
ใส่
ไม่ใช่ค่ะ
เห็ดก่อนะมั้งคือเห็ดแดง
เห็ดแดง
เห็ดไข่ยักษ์
เห็ดไข่ยักษ์
กำลังตรงน้ำ ท้องขาวขนาด นี่จุ่มนี่กะ งามคือกัน หกคือหญ้าเพกทั้งเบิด
ป่าเพกสูงเนาะ
แม่น
ข้อเสียของมันคือเราต้องได้มนป่า
ถ้าเห็นดอกหนึ่งก็อาจจะมีดอกสอง เพราะเพิ่นลักษณะเพิ่นเป็นหมู่ใหญ่
ดอกนี้เหลือไว้เอามืออื่น บานนี่บ่นี่
ใช่
มันเฮ็ดสิบ่โอ้ยหอย หอยหอย <laughs> ต้มตะกัน <laughs> ให้เพิ่งเข้า
โอ้บ่น่าเชื่อว่าสิมี
คู่นี้เนาะ งามขนาด
โอ้งามแท้ ใหญ่ไวขนาดเนาะ
วันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นจักดอกเลยแล้ว โอ้ยดอกนะ
สีก็งามเนาะ
แม่น เสียอย่างเดียว
ฝนตก
ฝนตก อันใดดอกนึง
ขามันนะ งอขึ้นมาเลย
อ้อฝนก็ตกดิ
พอมาละหาเศรษฐีไม่ได้เจอป่ะไปหาน้องนางหลับปะ
เก็บเมื่อวานนี่ก็เกิดอีกเนาะ
แม่น ออกหลายกว่าเก่าซ้ำสาวผู้ไทยเก็บมากก็หลายแล้ว มันเป็นบินๆขึ้นสาวผู้ไทยก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
โอ้แต่ละดอกหนา ดินมันดำเนาะ
แม่น นี่สองดอกเลย ดอกนึง ค่อนข้างกระยัง
ดอกน้อยเลย นี่ นี่ เห็นอย่างไรบ้าง ฮอดอันหม่องเฮาจงเห็ดผึ้งแดง ไว้แล้วพี่น้อง ใหญ่บ่
ใช่อยู่หันนะสามดอก
พี่เลย
มีสองดอก ที่นี่ดอกนึง
โอ้ โหใหญ่อยู่ นี่ ดอกนี่
เมื่อวานนี้น้อยๆนึงเนาะ
แม่นสั่นๆวางคายสองข้อนิ้วสองมือนี่ โอ้ดอกนี้ก็
มีดอกน้อยมัน โอ้
ขามันสั่น
น้องนี่ก็ได้เอาได้หมดนี้
งาม
ก็ใส่ถุง
เห็ดก็ได้ใส่ถุงเลยพี่น้องฝนตก เดี๋ยวมันสิเปื่อย เอาไปลุ้นกันต่อ ไปจอบเบิ่งเห็ดก่อแดงอีกก่อน
ผู้อยู่ผู้ดอกนึง
บ่
นี่เลย
โอ้ ใหญ่อยู่ดอกนี้ก็ได้
แต่จ่อยอันผู้นี้หุ่นดี จ่อยจังไง
งามเลย กำลังส่ำนี้เนาะ
พอดีสำ
โหออกแล้วเนาะวางนี่ เออ
พลาพลา
โอ้ สองสามดอกแต่มันหัก
ดอก มันอยู่กลางเดินเลย
ดอกอวบโด่ง งาม
เฮ็ดดินบ่เลยเฮ็ดตกอัน
เฮ็ดดิ เอาเบิ่งจุ่มนี้
ตกน้อยขายาวเนาะ
แม่น อยู่ในป่า
หอยกำลังจะมากิน
เออ แนวมักก่อนว่ะ
หวานอร่อยบ่
น้องหอยมันกินเห็ดอยู่แล้วปกติ
โอ้ย สวยกระดอ โอ้ยยานดอกมันรุด เมื่อวานนี้นะดอกงอนขนาดเลยเนาะ จนไม่เห็นพุ่นละ
โอ้ งามอยู่งามอยู่
เห็ดหน้าวัว
มื่นได้เนาะ
มืนได้แลนนำ
เห็ดหน้างัวกำลังพอดี นี่ โอ้ยพูดอ่ะ
กระปุอยู่
ขาสั่นเนาะ นี่ดอกนี่
อุ้ยตะปู
ไป
พูดดิ
โอ้ มองได้มองนั่นเนาะเพิ่นนี่ก็ได้
แม่น พ่อปานเห็ดปวกพุ่นละ
เคยได้อยู่นี่ ผู้ปีพี่น้อง โอ้สองดอกเด้อ
สองดอก
กำลังสุกุเลย เอาตลอดเลยส่ง
มีเศร้าดอกมื้อนี้นะ
คาดว่าสิ
หมดมือ
เบิดมือ ลำเก่าเมื่อวานนี่เด้มอง
เก่าเมื่อวานนี้เราไม่เห็น ดอกน้อยไว้ได้เนาะแต่ว่าได้ ก็เลยมาจอบเบิ่งอีก ดอกนึง
โอ้มึง
งามเนาะ โอ้เพิ่นเลยขาเพิ่น
ท้องมันจะไปดูมันก็ได้ โอ้ ใหญ่แล้ว
จงไว้เมื่อวานนี้
ดอกน้อยเมื่อวาน
ไม่ทันได้พ้นดินอยู่เนาะ
เลือกเอาแต่ดอกมันใหญ่เพิ่นเมื่อวาน
เหลือไว้ผัดบานซะบ่
เออ โอ้ใหญ่ไวอีหลี
บานไว้
นี่ดอกนี่ โอ้ใหญ่ไวขนาด ช่วงดอกน้อยๆไว้เพิ่นใหญ่ไวขนาดเนาะ
แม่น
คุณบ่ ดอกน้อยก็มีนะ
ดอกบานดอกนึง
เดี๋ยวๆ หามันเหยียบก่อน ดอกนี่โกมโดม งามงาม
สองดอกก็อยู่นี่
บ่ โอ้
พี่ ตั้งแต่เก็บมามีป่านี่แล้ววะมีหมู่นี่แล้วที่แบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเนาะ บ่งามขนาดเลย
มันหันผมน้อยๆมีแนวกัดแนวเหียน
แมน
แนวแหน นี่ขาครับผมบ่เป็นเนาะ ดอกก็ สวยงาม
เอาไม่ได้ดอกมา โอ้ยดอกนะ
ข้างในก็มีเนาะ มันบ่ เอ้า วานนี่เนาะ
เมื่อวานนี้ไม่เห็นหรือ บานหมด
ลูกสีเหลือง ข้าวเดียว
มือเดียว สามดอกงามงาม สามสี่ดอก ห้าดอก ขนาด
โอ้ชุดนี้
ได้ให้เพิ่มหวานพร้อมสองดอก
นี่ไส
นั่นน่ะ
มันถึงนั่นบ่
เห็นบ่น่ะให้เพิ่มหวาน
เออ มันน้อยอยู่ เป็นขนาดทุน
<laughs> เหลียวมาแต่เห็นแต่ไก่ขนาดแม่นบ่
คุณบ่
ไม่พี่ก็ได้ได้
โอ้คุณดอกงามแท้ นะ
เอามาให้เครื่องหวานสองดอกนะ
นี่ดอกนี้นะดอกนึงได้นี่
ที่เลย
นี่ยังเกิน
อ๋อ
สิได้เพิ่งหวานนะ โอ้เหลืองคักนะ
ผักกระขาม ก้อนลิ้นมันจะสิรู้วะ
โอ้มาเบิ่งหมูนี่ เราก็ดีเลย
เมื่อวานนี้ไม่เจอสักดอกเลยจริง
ให้โอกาสมันเกิดจังซี่ดอก
<laughs> เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
ไม่ได้เห็นไว้ไหน
ฮู้แล้วว่ามันสิเกิดเพราะว่าเห็น
เห็นดอกน้อยเมื่อวานนี้
ดอกน้อย แต่มันหักสิเกิดหม้องใดกัน แต่หม้องเก่าหั่นแหละ
คนเจ็บกระยัง
สองคนนะพี่น้อง นี่ทางวาวผู้ไทยก็มีได้
ของเพื่อนของมันมัน
อยู่หันบ่ว่าเห็นแดงๆ
นี่พี่เลย
อยู่หันอยู่หัน น้องไม้นะ
ว่างไหม
บ่ ว่าไงวะ นี่บ่พี่
บานไวเท่าเดียวเนาะ
โอ้ยบานนะ มื้ออื่นมานี่บานเบิด
คือจุ่มนั้นนะบ่ ดอกนี้ก็งามไปเลย นี่ เบิ่ง ดอกหนาขนาดเลย ทางนี้ เดี๋ยวค่อยละอ้อมมาทางนี้
จงไว้รถ พี่น้องเอ้ย
พระผู้ไทยจงไว้เมื่อวานนี้
มันไง ดอกน้อยๆนึงเมื่อวานนี่ ดีแล้วมันบ่บานมื้อนี้
เนาะ ฝนห่ำเพิ่น คุณนะมันคือปีนขึ้นสะหันอันน่ะ
จากไม่รู้นะแม่งไปกินวะ ตั๊กแตนหอย กิน
หอยเลอะ
ดอกบานก็มีสิ อุ้ยตัวนั้นเป็นแถวอยู่
<laughs> เล่งแถว
ดอกน้อยนะ ฝนตกเลยเหลืองโทรศัพท์ก็ได้ เป็นแถวอยู่สามดอกนะ
ยังดอกหนึ่งด้วยนะ
ยังเหรอ โอ้โอ้เอาดอกหนึ่งเมื่อวานนี่ดิ
ได้ดอกเดียวพระพุทธไทยวะ
ดอกน้อยซ้ำเมื่อวาน
นี่
ใช่เลย
นี่คือ
ใหญ่ไว้เท่นี่ ต้องได้เอาเห็นซ้ำนี่นะ
บานแน่นอนหอนมืออื่นนะ
แม่นเหลืองพูดแล้ว ท้องเหลือง
โอ้เป็นตาแสบแท้ สามดอก งามใดหมูนี่นะ ดูนี่ นั่นผู้ในรีบผู้ ไม่ต้องนอนกว่านี้เนาะหวานนี่เนาะไม่ต้องนอนแบบ
โอ้น้อยเลยเนาะ ย่างอยู่สามลบก็เห็น
สาวไทยนางเจ้าหวานว่าผู้ไทยยางหาไม่เห็นเพิ่นว่า
เอากระโปรงมานี่ ดู
ขี้ดินทั้งหมด
ที่ดีนะฝนตกกันละ
อืม
นี่ ผลงาน
อันนี้ดอกตูม
มื้อนี้ อันนี้ดอกบาน
เห็ดฝนตกห่ำ
โอ้โห
<laughs>
ฝนตกห่ำ
ฝนคักโพด ได้หลายเติบอยู่ค่ะ เห็น
บ่ได้หลายเบิ่ง อันนี้ก็ดอกบาน
ก็เห็นไว้อีกอยู่ดอกเนาะมื้ออื่นก็คือสิได้อีกอยู่ดอกถ้าคนมีเงินก่อนมื้อนี้นะ มันจะได้หลายอยู่
แม่น เอ้า
แล้วเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาสาวผู้ไทยนำค่ะช่วงนี้ก็เฮ็ดออหลายก็ละมีแต่เฮ็ดนี่แหละให้เบิ่งค่ะ
ฝากเบิ่งให้เด้อพี่น้อง
จ้า
มื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปใส่ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ไปครับจั่งพ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ